สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์นะครับตอบโจทย์พี่ๆอย่างแน่นอนคันรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับสต็อกแน่นๆสี่ร้อยกว่าคันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูเก๋งเล็กนะครับเครื่อง หนึ่งพัน นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเก๋งเล็กนะครับกึ่งกึ่งกลางเนาะถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมีทั้ง Vios ครับ Yaris ครับ Yaris Ativ Nissan Almera นี่ตัวนี้โคตรน่าใช้นะครับเป็นตัว V ด้วยนะนะครับก็มีกล้องถอยมีเบาะหนังอะไรให้ครบแล้วอะนะครับแล้วรวมไปถึง Mazda สองนะครับมีจอดอยู่ตรงนี้เฉพาะ Mazda สองประมาณ สี่ห้า คันราคาเริ่มต้น สามแสน ต้นๆนะครับรวมถึง Yaris Vios ผ่อนประมาณ ห้าพัน มีนะครับใครอยากได้รถมือสองราคาประหยัดครับผมขอปีประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปนะดอกเบี้ยผมหาให้ได้ สองจุดสามเก้า ครับขอเครดิตดีผ่อนสี่ปีถ้าห้าปี สองจุดหกเก้า ครับถ้าหกปีนะครับ สามจุดหกเก้า ถ้าเจ็ดปีครับ สี่จุดสี่เก้า ราคาที่ผมพูดไปจะเป็นราคาฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดปีนะมาผมเริ่มต้นที่คันนี้กันเลยนะครับสาม สี่ แปด สองครับ Vios นะครับอันนี้นะน่าจะเป็นตัวมิดนะครับนี่ดูไฟแบบนี้นะเป็นตัวมิดแน่นอนได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับแล้วก็มีไฟ daylight นะมีเขาเรียกไฟตัดหมอกให้นะครับด้านหน้าแล้ว คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ปีมันใหม่มากนะครับถ้าอยากได้ Vios สักคันปีใหม่ๆไม่น้อยๆแนะนำคันนี้ นะครับ Vios ปี สองพันยี่สิบ Vios ปี ยี่สิบ นะครับจด ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ ผลิตปลายปีเรียกได้ว่าเป็นปลายล็อตเขาเลยอะก่อนเลิกผลิตนะครับก่อนที่เขาจะถ้าเป็นสี่ประตูเก๋งเล็กเขาจะแค่ Yaris Ativ แล้วนะครับอันนี้ได้เรียกได้เลยว่าเป็นล็อตสุดท้ายนะของเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเหยียบพุ่งๆนะครับไม่อืดนะครับขับทางไกลทางใกล้นะครับจะคล่องตัวกว่าอีโคคาร์นะนะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญาแต่คุณได้ปี ยี่สิบ จด ยี่สิบเอ็ด เวลาไปจัดไฟแนนซ์เขามองว่าคันนี้คือปี ยี่สิบเอ็ด นะเพราะมันไม่ได้ลากจดนะครับมันผลิตปลายปีแล้วจดทะเบียนต้นปีนะครับฟังก์ชันครบครับได้เบาะหนังไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็กนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบนะครับเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์กับหน้าจอได้เลยกับลำโพงได้เลยนะครับสายเข้ามาคุณรับสายผ่านตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้ครบอ่ะนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย ครับได้ปี ยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น ย้ำไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับตัวมิดเนี่ยจะเพิ่มมาจากตัว Entry อันนี้ข้างๆตัว Entry นะเพิ่มมานะครับง่ายๆเลยนะที่สิ่งที่เพิ่มมาไฟครับเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ครับมีไฟตัดหมอกครับนะได้ล้อแม็กครับและมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนได้เบาะหนังประมาณนี้นะที่ผมพูดไปนะครับประมาณนี้ หกเจ็ด อย่างเนี่ยนะครับคุ้มกว่าราคามันห่างกันไม่เยอะนะอย่างคันนี้ Entry ครับหกศูนย์สามห้านะราคาประหยัดมาคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะถ้าเป็นตัว Entry ปี สิบเก้านะครับ Entry ปี สิบเก้าเนี่ยเรทมันจะอยู่ประมาณสัก สามหนึ่งเก้า สามสองเก้า ไม่จะเอ่อ หกหมื่น เจ็ดหมื่น อ่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น จะอยู่ที่ สามสองเก้า สามสองเก้า ผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย นะแต่ถ้าคุณไปเล่นตัวไมล์สักแสนหนึ่งอ่ะนะครับจะ สามหนึ่งเก้า สามแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ครับ ผ่อนไม่แพงนะ คุณได้รถเก๋งนะครับเเครื่องพันห้านะครับ แล้วก็มันได้ความอึดถึกทนเนาะนะครับ maintenance ง่ายดูแลรักษาง่ายนะ ครบหมื่นโลคุณไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ไปสลับยางแค่นี้คุณก็ขับเรื่อยๆแล้ว มันไม่จุกจิกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านนะสำหรับเก๋งเล็กนะสำหรับ Vios สนใจนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์ครับ pek หนึ่งห้าสอง มาครับ มาดูคันนี้กันบ้าง Yaris Ativ นะครับ หน้าปัจจุบันนะโฉมปัจจุบันเลย รู้สึกคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะ ตัวพรีเมียมนะครับ ทะเบียน หนึ่งศูนย์สี่แปด ครับ หล่อๆเลยได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็มีไฟ daylight มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่นนะครับ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury โอ้โห ท็อปสุดอะนะครับ เบาะหนังแน่นอนนะครับ มีกล้องถอยจอ touch screen นะครับ ได้ล้อแม็กลายเท่ๆนะครับ เป็นเก๋งอีโคคาร์ครับ ประหยัดน้ำมันได้ ยี่สิบสาม โลลิตรอ่ะลืมแจ้ง ถ้า Vios ก็น้ำประหยัดน้ำมันประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ โลลิตร แต่ถ้าอีโคคาร์แบบนี้นะ Yaris Yaris Ativ มันได้ ยี่สิบสาม โลลิตรครับ คันนี้ท็อปสุดครับ Premium Luxury ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน ประมาณนี้นะครับ ได้ Yaris Ativ ตัวท็อปสุด เซ็นเซอร์หลัง สี่ เซ็นเซอร์หน้า สอง ครับ ไฟท้ายแบนแบบ Light Guide แอล อี ดี นะครับผมบอกเลยอย่างหล่อนะครับ ด้านบนนะเป็น shark fin นะเป็นครีบฉลามแล้วนะครับ เก๋ง สี่ ประตูนะครับ เก๋งเล็กตัวท็อปสุดนะป้ายแดงออกมามีประมาณ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสน หน่อยๆนะ ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่น สนใจจัดได้จัดนะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน นะครับ มาคันต่อไปคันนี้ไมล์หกหมื่นนะนะครับ มันเหมือนกับคันตะกี้เลยนะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน ครับ หนึ่งจุดห้า นะตัว Entry นะครับ ขับอึดๆถึกๆทนๆนะ คุณไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรมาก ขับอย่างเดียวนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าๆ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ได้ไมล์น้อยได้ไมล์หกหมื่นครับ เครื่องไม่ช้ำ อันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ที่มาที่ไปชัดเจน ประวัติเรียงกันครบนะครับ ได้เก๋งไมล์น้อยนะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท คันนี้คุ้มครับ สนใจจัดได้จัดสำหรับ Vios คันนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ rate ประมาณนี้ผมมีเยอะนะ ไมล์ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีประมาณ สิบเก้า นะครับ มีหลายคันนะ มีอยู่ประมาณสัก แปดเก้าคันนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกให้นะ ผมจะเอาเลือกคันที่คุ้มที่สุดให้พี่ๆ บางคันล้อกระทะ บางคันล้อแม็กนะครับ มันเป็นสเปคเดียวกัน แต่ที่โรงงานเขาจะให้เลือกเนาะ ถ้าเป็นล้อแม็กเขาจะเพิ่มเงินเนี่ยแหละ แต่นะครับผมก็จะเลือกคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ เป๊กครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ คันที่ผมคัดให้พี่ๆ คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าโทรหาส่วนกลางเขา random sales ให้ ถ้าโทรหาผม ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาและเลือกคันที่ดีที่สุดให้พี่ๆ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์นะ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้านะครับ มาดูคันต่อไป เปลี่ยนแนวกันบ้างนะ อันนี้เป็นเครื่องพันเทอร์โบแล้วเมื่อกี้เราดูพันสองพันห้าอันนี้เครื่องพันเทอร์โบครับ หนึ่งจุดศูนย์ วี นะครับ ปี สองพั ยี่สิบสอง นะครับอ่าเป็นตัวเขาเรียกได้ว่าฟังก์ชันมันครบอะได้เบาะหนังครับนะได้ล้อแม็กครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ daylight ครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen push start ครบเลยคันนี้ไมล์น้อยไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่สี่ห้าหมื่นป่ะเดี๋ยวผมดูก่อนอ่ะคันนี้ไมล์หกหมื่นแปดพันนะครับไมล์หกหมื่นแปดพันปียี่สิบสองนะครับตัว Almera ตัว New อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ V นะเป็นตัว V นะครับอ่าฟังก์ชันเนี่ยครบเลยนะแล้วก็อ่าราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเองสามร้อยเก้าสิบเก้าผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับได้เก๋งนะครับสี่ประตูนะของนิสสันนะครับตัว New แบบนี้นะครับโคตรคุ้มครับนี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ light guide ทะเบียนสวยด้วยนะทะเบียนเจ็ดหกเก้าเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องถอยมีนะครับเบาะหนังมีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผ่านหน้าจอ touch screen โคตรคุ้มครับประหยัดน้ำมันด้วยนะยี่สิบสามโลลิตรครับใครอยากได้คันนี้รีบจัดรีบจองกันมามาดูอีกแนวนึงเมื่อกี้เราดู พันสอง พันห้า หนึ่งพันเทอร์โบผมมีพันสามด้วยเอานี่เป็นไงนะครับเก๋งเล็กนะเครื่องไม่เกินพันห้านะคลิปนี้คุณได้ดูนะครับครบถ้วนแน่นอนคันนี้แปดเจ็ดแปดสี่นะครับ มาด้าสองนะครับรู้สึกว่าปีประมาณยี่สิบสามเปล่านะครับเป็นตัวซีดานนะครับเป็นตัวซีดานนะคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ คุณโอ้โหโคตรใหม่ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะครับมาด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ซีดาน เอส พี คือตัวท็อปนะฟังก์ชันครบครับภายในได้เป็นเบาะหนังแบบมันเป็นเบาะหนังบวกกับเป็นเหมือนกับ Alcantara นะนะครับตรงกลางเป็น Alcantara ข้างๆเป็นเบาะหนังนะครับกล้องถอยจอ touch screen และฟังก์ชันครบครับแล้วขับสนุกนะมาด้านะครับนี่มีไฟโปรเจคเตอร์แล้วล้อแม็กแล้วนะครับตัวท็อปปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน ไปปลายนะครับผ่อน เจ็ดพัน ไปปลายนะครับฟังก์ชันครบครับแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนนะสนใจคันนี้จัดได้จัดนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับหรือ add ไลน์มา แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มาดูคันต่อไปครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า มิด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ เก้าหมื่น นะตัวมิดนะมันก็ตะกี้เราดูปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะครับไมล์ เก้าหมื่น นะครับไม่ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับเบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen ครบคันนี้ฟรีดาวนะจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะ นะฟรีดาวผ่อนประมาณ หกพัน นะสนใจจัดได้จัดนะคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่คุ้มครับมาดูคันต่อไปตะกี้เราดูเป็นแบบ สี่ประตูหมดเลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะแบบแฮชแบ็กบ้างนะครับแฮชแบ็กคันนี้เลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับทะเบียนเจ็ดห้าสองทะเบียนสวยจำง่าย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เนี่ยนะครับสี่ปีถ้าห้าปีก็ สองจุดหกเก้า นะครับถ้าหกปี สามจุดหกเก้า ถ้าเจ็ดปีก็ สี่จุดสี่เก้า สีขาวครับประหยัดน้ำมันอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรทะเบียนเจ็ดห้าสองครับ Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตครับไมล์ สี่หมื่น อ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญาสนใจจัดได้จัดนะคันนี้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สามามเจ็ดสี่ ครับ มาดูคันต่อไป ผมมี Yaris Ativ นะโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ มีตั้งแต่ปี สิบแปด จนถึง ยี่สิบ เลยนะ ถ้าเป็นปี สิบแปด สิบเก้า จะเป็น S ถ้าเป็นปี ยี่สิบ จะเป็น S Plus นะครับ ถ้า S Plus เนี่ยก็ฟังก์ชันครบเลยได้เบาะหนังนะครับ จอ touch screen นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมีอะไรแบบนี้ครบ แต่คันนี้เป็นตัว S นะ ปี สิบแปด ครับ ไมล์หนึ่งแสนกับ แปดพัน มั้งประมาณนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทคันนี้ได้สีดำตัวท็อปของเขาอะนะ ถ้าเป็นปี สิบแปด สิบเก้า ตัวท็อปเป็นตัว S ครับ ถ้าเป็นปี ยี่สิบ จะเป็น S Plus นะครับ เพิ่มเบาะหนังมาที่เหลือเหมือนกันนะครับ เพิ่มเบาะหนังมานะครับ อ่ะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักมาได้ แล้วผมมีอยู่หนึ่งคันนะครับ เอ่อ ไมล์หนึ่งแสนกับอีก หกเจ็ดพัน ประมาณนี้ คันนั้นตัว S Plus ปี ยี่สิบ ครับ ราคาเพิ่มแค่พันเดียว เอ้ย เพิ่มแค่หมื่นเดียวนะครับ คุณไปจัดคันนั้นได้นะ ผ่อนก็อยู่ประมาณสัก หกพัน ต้นๆ นะครับ สนใจทักมาได้นะสำหรับ Yaris Ativ ครับ เพชรยนต์มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน มาครับ ดูคันต่อไป คันนี้ Yaris Ativ เหมือนกันนะครับ เป็นปีเอ่อ ยี่สิบ ปลายปีนะครับ ยี่สิบ ปลายปีมันจะเป็นเหมือน minor change นะครับ เป็น เป็น minor change นะ ก็จะเปลี่ยนจากตัว S ตัว G อะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็น mid high นะ entry mid high คันนี้นะครับ เป็นตัว mid นะครับ เป็นตัว mid นะ ปี ยี่สิบ ทะเบียน สามแปดเก้าหก ครับ คันนี้ไมล์อยู่แค่ สามหมื่นแปดพัน หรือ สามหมื่นหกพัน เดี๋ยวผมดูก่อน สามหมื่น กว่า อ่ะ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ปี ยี่สิบ ตัว mid นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามหกเก้า ผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย อ่ะ ผ่อนไม่ใช่ หกพันห้าร้อย ครับ ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญาประมาณนี้ ผ่อน หกพัน กว่าๆครับ ได้ไมล์ สามหมื่น ได้ยาริสนะครับ กระจกเดิมแท้รอบคันครับ รถสวยน่าใช้เป็นตัว Mid เนาะ หูกระจกจะเป็นสีดำนะสำหรับตัว Mid มันเป็น minor change นะครับ มันเป็น minor change นะครับ ถ้าเป็นปี ปี ยี่สิบ กลางปี ต้นปีจะเป็นตัวที่เขาเปลี่ยนใหม่เป็น S Plus เนาะ แต่ถ้าเป็นอันนี้นะครับจะได้ minor change นะเพิ่มนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าได้รถประหยัดน้ำมันเท่ากันเครื่องเดียวกันนะ body คล้ายกันนะครับ เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนหูกระจกนะ เปลี่ยนลายแม็กอะไรแบบนี้ อ่ะ คุณดูลายแม็ก minor change จะได้ลายนี้ อ่า แต่ถ้าเป็นตัวก่อน minor change ได้ลายนี้ เล็กน้อยนะครับ ที่เหลือเปลี่ยนหูกระจกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ ภายในเหมือนกันนะครับ สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Ativ นะครับ หรือ Yaris ห้าประตูเพชรยนต์มีพี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะมากนะ โดยเฉพาะ Yaris ห้าประตูนะครับ ไม่ได้จอดตรงนี้เนาะ แต่เข้ามาใหม่เยอะนะ อยู่ที่โกดังสาม สนใจทักเข้ามาครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดูทีละคัน มาครับ ดูคันต่อไป แนะนำเป็นคันนี้ครับ Nissan Almera อี แอล นะครับ อี แอล นะ อี แอล จะเป็นเบาะผ้าอยู่ ถ้าเป็น V คันสีขาวอาจจะเป็นเบาะหนังและนะ อี แอล ไม่มีกล้องถอยไม่มีจอทัชสกรีนครับ แต่คุณได้รถที่ปีโคตรใหม่และไมล์น้อย คันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลครับ ได้สีเทาดำแบบนี้โคตรสวยครับนะกระจังหน้าแบบใหม่นะ ปี ยี่สิบสาม กระจังหน้าจะได้ลายนี้ เป็น minor change เขา เครื่องพันเทอร์โบครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตร คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะครับ เก๋งเล็กวันนี้หวังว่าพี่ๆจะสะใจกันนะครับ พาดูเนาะนะครับ เครื่องพันเทอร์โบนะครับ เครื่องพันสอง เครื่องพันพันสาม พันห้านะครับ มาดูคันต่อไปคันนี้ ทะเบียนสวยเลย สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เห็น ไฟแบบนี้ตัวมิดแน่นอน คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหนึ่งตะกี้เราดูไมล์เก้าหมื่นไมล์เก้าหมื่นแพงกว่าหมื่นหนึ่งนะครับปีสิบเก้าเหมือนกันนะครับก็ไมล์มันเยอะกว่าประมาณสัก สองหมื่น โลนะไมล์เยอะกว่า สองหมื่น โลถูกกว่าหมื่นบาท ถ้าเป็นผมผมผมว่าโอเคนะเพราะไมล์ข้ามแสนมามันก็ผ่านการ maintenance จากศูนย์ตอนแสนโลมาแล้วอะนะครับประมาณนี้นะเบอร์ใครสนใจคันนี้ครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับตัวมิดนะ หนึ่งจุดห้า มิดปีสิบเก้าทะเบียนสวยสามศูนย์เจ็ดทะเบียนสวยจำง่ายครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะฟรีดาวผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ประมาณเนี้ยผ่อน ห้าพัน กว่าเอานะฟรีดาวนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะสนใจคันนี้โทรเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ตะกี้นะครับเรามีทั้ง Almera มีทั้ง ยา Yaris Ativ Yaris แล้วก็ Vios นะ Mazda สอง เราจะไม่มี City Car นะครับขวัญใจมหาชนของประเทศไทยได้ยังไงนะครับ Honda City ครับปี สิบเก้านี่ปี สิบเก้า นะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งจุดห้า รู้สึกกับตัว V นะคันนี้ หนึ่งจุดห้า V นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับปี สิบเก้า ไมล์แสนสอง หนึ่งพัน ปี สิบเก้า นะทะเบียน ซี ซี ศูนย์เจ็ด นะครับนี่ได้ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ light guide ตรงนี้นะล้อแม็กไลท์เท่ๆคุณดู นี่มีล้อแม็กแบบนี้นะคันนี้ไมล์แสนสองครับปี สิบเก้า หนึ่งจุดห้า V นะครับเรียกได้ว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นปีท้ายๆอ่ะนะที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ๋อ หนึ่งพันห้าร้อย ดูแล้วสางง่ายครับมันจะไม่จุกจิกนะมัน maintenance ง่ายอ่ะเพราะว่าช่างเขาซ่อมเป็นเพราะเครื่องรุ่นเนี่ยมันใช้มาโอ้โหตั้งแต่ gen ที่แล้วนะครับดังนั้นมันทนอะไรเยอะนะครับคุ้มครับสามเจ็ดเก้าได้ปี สิบเก้า ทะเบียน ซี ซี ศูนย์เจ็ด นะคันนี้นะครับเป็น Honda City แบบ สี่ ประตูนะครับฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสามร้อย อ่าฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย นะสำหรับ Honda City ครับถ้าเป็นสีบลอนด์ของ Honda มันจะเป็นบลอนด์ที่เข้มกว่าสังเกตนะบลอนด์ Vios บลอนด์ Honda คุณเห็นไหมนะแต่ในเล่มมันเขียนเหมือนกันคือสีเทาอ่ะนะครับมันเทาเหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็นเทาอ่อนเทาเข้มอ่ะประมาณนี้นะครับสนใจจัดได้จัดนะครับมาดู Mazda สอง คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวท็อปในยุคสมัยนั้นนะครับปี สิบเก้าจดยี่สิบ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย เอาตีไปฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับตัวท็อปยุคสมัยนั้นนะครับก็ได้สีประตูสีแดงสีแดง Mazda ที่ผมบอกเลยว่า มันเท่กว่ายี่ห้ออื่นอ่ะมันเป็นแดง ruby อะไรสักอย่างที่แบบเงาเงานะครับหล่อๆเลยนะคันนี้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับอ่าไฟโปรเจคเตอร์ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เองนะครับหล่อๆแบบนี้ไม้ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆนะที่จะเอาไปใช้ต่ออย่างแน่นอนสำหรับ Mazda สอง คันนี้ครับมาดู Mazda สอง ที่ราคาสูงที่สุดในเพชรยนต์สูงเพราะอะไรมันปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับไมล์มัน แปดพัน อ่ะ นะเป็นตัวปัจจุบันตัวท็อปนะอันนี้เป็น Mazda Hatchback ครับห้าประตูนะครับ หนึ่งจุดสาม เอส พี Hatchback ตัวท็อปครับอ่ามัน minor change มานะครับมันเป็น minor change มานะมีไอ้แต้มเหลืองเนี่ยนะครับเป็นมันเป็น minor change มานะครับหล่อหรูน่าใช้ครับราคารู้สึกว่า สี่แสนกว่าบาทเดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะราคา สี่เจ็ดเก้า ครับไมล์ แปดพันเจ็ดร้อย หนึ่งจุดสาม นะครับ เอส พี Hatchback ตัวท็อปสุดของรุ่นนะสี่เจ็ดเก้า ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ประมาณนี้นะครับคุณได้ตัวท็อปนะแล้วคุณฟรีดาวน์ได้นะครับสีนี้หายากนะครับเขาเรียกว่าเป็นสีเหมือนแบบเทาพาสเทลนะถ้าเป็นรุ่นก่อนๆจะเป็นแบบเนี้ย เทานี่อันนี้คือเทาเงาเงาใช่ไหมอันนี้คือเทานะเป็นเทาแบบเทาพาสเทลด้านๆนะครับหายากนะครับแล้วก็ขับสนุกครับแฮชแบ็กห้าประตูไปดูข้างหลังกันผมชอบนะสำหรับแฮชแบ็กของ Mazda นะครับขับคล่องตัวขับสนุกครับเครื่องพันสามประหยัดน้ำมันด้วยเนี่ยคุณดูดินะครับเป็นห้าประตูนะหล่อๆเลยนะครับ ไปคันมันไม่ได้ใหญ่มากนะรถมันสั้นนะครับดังนั้นถอยจอดอะไรเงี้ยสะดวกนะครับอันนี้ข้างๆเป็นแบบซีดานนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ โอ้โหแล้วมีอีกสองคันนี่คุณดูนี่สีแดงอีกสองคันไปเดี๋ยวเราไปจัดให้ครบสำหรับสาวก Mazda นะครับคันนี้ สี่แสนเก้าพัน ครับปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น นะเอ่อ S Letter นะครับไมล์ ห้าหมื่น นะ สี่แสนเก้าพัน ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะทะเบียน ห้าศูนย์สองศูนย์ นะครับไมล์หลักหมื่นนะครับ S Letter นะครับก็มันก็ minor change มานะมันก็จริงๆมันโฉมเดียวกันกับตัว S ตัวไอ้ High Connect อะนะแต่มันก็ปรับมันมาเล็กน้อยนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ปีรู้สึกจะใหม่มากนะสี่เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยนะคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น หรือเปล่าไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับ เอส พี ซีดานนะสี่สามเก้าก็ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ไม่เกินนี้นะผ่อนไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะแต่คุณได้ไมล์น้อยไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน และปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน Mazda เรียงกันสี่คันนะแล้วก็สีเทาดำคันนู้นเป็นคันที่ห้านะครับสนใจ Mazda คุณทักมาได้นะครับเรามีเยอะกว่านี้นะครับอยู่โกดังสามมีจอดอยู่มาเรามาเก็บ สามสี่ คันนี้ให้ครบครับนี่แหละ Vios ปี สิบเก้า ที่ถูกที่สุดในเพชรยนต์ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน นะครับผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย คันนี้ นะเป็นตัว Entry ทะเบียน ห้าแปดสามแปด นะครับตัว Entry ผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็คันนี้ ปี ยี่สิบ ครับไมล์ เก้าหมื่น อ่าไมล์ เก้าหมื่น ปี ยี่สิบ ตัวมิดนะครับปี ยี่สิบ ตัวมิดไมล์ เก้าหมื่น ทะเบียนนี้คุณจำไว้เลยนะแล้วคุณทักมาหาผมนะครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้านะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ทะเบียนนี้ครับ หกสองสามแปด โคตรคุ้มครับไมล์ เก้าหมื่น หนึ่งจุดห้า มิดล้อแม็กไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับเบาะหนังครบเลยอ่ะนะเอาไปใช้งานต่ออึดๆถึกๆทนๆยาวๆนะครับสนใจคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับสนใจทักมาได้นะครับอ่าวันนี้พาดูเนาะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ครับเครื่องพันโบครับพันเทอร์โบนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนคุณทักมาหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ เดี๋ยวผมส่งรูปนะ ส่งรายละเอียดให้ดูทีละคันนะครับ ชอบ Yaris Ativ อ่าชอบ มาด้าสองนะครับ หรือ Honda Jazz ก็มีนะ แต่ราคาผมว่ามันแข็งนิดนึงอะนะเลยไม่ค่อยได้ถ่าย ผมว่าราคามันแข็งอยู่นะครับ คันไหนคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆนะ ผมถ่ายให้พี่ๆดูแน่นอนนะครับ โซนนี้พร้อมใช้นะครับ มาเช้ารับกลับเที่ยงเลยเลย ผมขอเอาไปล้างกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เพราะทุกคันตรงนี้ที่จอดอยู่โซนนี้คือไม่ได้เข้าใหม่ มันปรับสภาพพร้อมใช้อะนะครับสนใจทักเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาด อัปเดตรถสวยๆ แบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ